ครับ สวัสดีครับหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะครับจากพรรคประชาชนเบอร์ 5นะครับพี่น้อง ผมยังไม่ได้เป็นผู้แทนแต่เมื่อวานคุณธนาธรและผมได้ไปเดินเยี่ยมพื้นที่รัตนวิบูลย์เราก็เริ่มต้นทวงงบเยียวยาซ่อมบ้าน 49,500 บาทให้กับพี่น้องคนหาดใหญ่แล้วนะครับ แน่นอนไม่ง่ายแต่สิ่งเหล่านี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเสียงของพี่น้องที่เราต้องทำแม้ว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้แทนแต่ถ้าพี่น้องเลือกพรรคประชาชนเป็นผู้เลือกผมเป็นผู้แทนแล้วเลือกพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลถ้าเราได้เป็นรัฐบาลผมจะทำอะไร ผมเป็นหมอผมเห็นถึงระบบสุขภาพที่เป็นปัญหามาทั้งชีวิตเป็นผู้ในการเราทำอะไรได้น้อยมาก สิ่งที่เราจะทำพรรคประชาชนชัดเจนเราจะเปลี่ยนระบบการจัดการสุขภาพในประเทศจากเดิมที่ใช้โรงพยาบาลเป็นฐานทุกคนต้องไปแออัดในโรงพยาบาล7 โมง 6 โมงต้องไปโรงพยาบาลแล้วกว่าจะได้กลับบ้านเจอหมอ3 นาทีซึ่งไม่ได้สร้างสุขภาพเลยไม่ได้ทำให้ระบบสุขภาพทุกคนมีความสุขคนไข้มีความทุกข์หมอก็มีความทุกข์ดังนั้นในอนาคตอันใกล้ นโยบายพรรคชัดเจนผมในฐานะคนหาดใหญ่ผมก็จะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในเมืองหาดใหญ่เป็นตัวอย่างเป็นหาดใหญ่แซนด์บ็อกซ์ด้านสุขภาพเพื่อที่จะสร้างระบบสุขภาพปฐมภูมิหมายความว่าเราจะมีคลินิกแพทย์ปฐมภูมิมีระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิตั้งอยู่รายล้อมโรงพยาบาลนะครับแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลชุมชนให้มีศักยภาพพี่น้องจะได้ไม่ต้องแออัดเข้ามาสู่โรงพยาบาลใหญ่และสิ่งเหล่านี้จะทำให้สุขภาพดีขึ้นทั้งผู้ป่วยรวมทั้งสุขภาพของแพทย์และเจ้าหน้าที่ด้วยนี่คือหัวใจแต่แน่นอนสิ่งเหล่านี้จะต้องทำควบคู่กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตอื่นครับเรามีลูกลูกเราอายุ4 เดือนเราต้องไปทำงานทำยังไง4 เดือนถึง2 ขวบต้องมีเนอร์เซอรี่ดูแลลูกเรานะครับรัฐจะจ่ายให้หัวละ 3,000 บาทไม่ได้จ่ายให้รัฐแต่จ่ายให้เอกชนที่เปิดเนอร์เซอรี่เพื่อที่จะให้ธุรกิจเหล่านี้ได้งอกงามเรามีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าก็ต้องดูแล รัฐพร้อมจ่าย 6,000 บาทพรรคประชาชนจะผลักดัน 6,000 บาทนี้จ่ายให้กับผู้ดูแล caregiver แล้วถ้าเราเป็นคนดูแลเองเราก็จะได้ 6,000 บาทนั้นมาดูแลสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวอย่างของการทำสังคมที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อให้เราผู้ทำงานคนมีงานทำจะได้ลดภาระในการจัดการครอบครัวแล้วก็สามารถสร้างสรรค์เศรษฐกิจให้ก้าวหน้าขึ้นได้เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ต้องการเป็นสิ่งที่คนทุกคนต้องการระบบสุขภาพในเขตเมืองต้องเป็นเช่นนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรายืนยันจะทำครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเบอร์ 5หมอสุภัทรครับ
ค่ะนะคะจาก
สวัสดีครับ การแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องไม่โฆษณาชวนเชื่อนะ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความรู้มาดีไซน์และมาจัดการ อันนี้คือหัวใจที่สุดนะครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเป็นเรื่องที่เป็นความหวังของคนทั้งเมืองเป็นเรื่องที่เป็นความหวังของนักธุรกิจและนักลงทุนจะไม่มีใครเชื่อมั่นเมืองหาดใหญ่อีกต่อไปถ้าชุดคิดการแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ทำได้ไม่ชัดเจนและไม่ดี สิ่งแรกเราต้องจัดการน้ำให้ได้นี่คือหัวใจ หัวใจคือเรามีน้ำมา3ทางน้ำมาทางสะเดาน้ำมาทางโตนงาช้าง2ทางนี้จัดการได้ผ่านคลองรอ1และคลองอุตภเปา พอไหวแม้จะยังไม่ดีแต่โซนที่มีปัญหาที่สุดคือน้ำที่มาทางคอหง นาหม่อมผ่านคลองหวะคลองเลียนแล้วก็น้ำหน้าเขาคอหงเองที่ตกแล้วก็ไหลบ่าเข้าเมืองจุดนี้เป็นจุดที่มีความหมายครับที่จะลดน้ำเข้าเมืองให้ได้ คลองรอ7อาจจะมีความจำเป็นนะครับ อุโมงค์หรือคลองรอ7ที่พาดตลอดแนวถนนกาญจนวนิช เพื่อเอาน้ำออกจากเมืองอย่าให้เข้าเมืองมีความหมายอย่างยิ่งไม่งั้นน้ำคลองเลียนก็จะเข้า30 เมตรน้ำคลองหวะก็จะเข้าเมืองได้เช่นเดียวกันแล้วออกตรงไหนเรามีทุ่งเหลือเพียงทุ่งเดียวเท่านั้นคือทุ่งน้ำน้อยทุ่งน้ำน้อยเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่แต่กำลังวิกฤตมากเพราะว่าถูกถมดินตลอดเวลาสิ่งที่สำคัญของเมืองจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ทุ่งน้ำน้อยเอาน้ำขอนาหม่อมคอหงออกทางทุ่งน้ำน้อยแล้วก็ออกต่อไปจนถึงอ่าวไทยไปถึงทะเลสาบสงขลาให้จงได้นี่คือการแก้ปัญหาที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งแน่นอนฝนตกหนักเราไม่สามารถห้ามฝนได้แต่เราบริหารจัดการให้ดีกว่านี้ได้ดังนั้นข้อ2จึงเป็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำครับเราต้องทำให้ ระบบสื่อสารต้องไม่ล่มต้องมีจุดอพยพที่มีคุณภาพ โรงพยาบาลหาดใหญ่ไฟต้องไม่ดับที่จอดรถต้องมีสิ่งเหล่านี้เราเตรียมการได้ single command ต้องมีระบบกู้ภัยที่พึ่งพาท่งเสียเสี่ยงตึงเป็นหลักที่ไม่ใช่ไปพึ่งพาคนนอกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เป็นระบบบริหารจัดการและข้อสุดท้ายคือเวลาเราดูเราต้องดูทั้งลุ่มน้ำครับหมายความว่าฝั่งสะเดาฝั่งพัดตงฝั่งคลองแงะฝั่งปริกก็ต้องมีระบบการหน่วงน้ำจัดการจราจรน้ำอย่าให้เข้ามาทีเดียวไม่งั้นทะลักเข้ามายังไงน้ำก็จะท่วมสูงแน่นอนแล้วก็ฝั่งคูเต่าฝั่งลพบุรีราเมศจุดที่จะเจาะถนนถ้าไปดูทั้งถนนและทางรถไฟจุดที่จะเจาะมันแทบไม่มีแล้วนะถ้าไปเดินดูจริงๆเพราะมีแต่บ้านคนเหลือแต่ทุ่งน้ำน้อยที่เราต้องอนุรักษ์รักษาให้ได้ผังเมืองรวมเมืองหาดใหญ่และเมืองสงขลาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ต้องมีและสามารถมีได้ภายใน6 เดือนเราต้องทำให้ได้ไม่งั้นระบบบริหารจัดการน้ำทั้งระบบจะวุ่นวายแล้วก็เป็นความหวังของผู้คนไม่ได้เลยครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำให้ได้ครับพี่น้อง
หมดเวลาพอดี
ครับสวัสดีครับ เรื่องเศรษฐกิจเป็นหัวใจของหาดใหญ่นะครับ ผมเกิดที่นี่เกิดที่หาดใหญ่โตที่หาดใหญ่แล้วก็ยังใช้ชีวิตที่หาดใหญ่ตลอดเวลา เราเห็นถึงความชะงักงันของเศรษฐกิจหาดใหญ่จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำจึงต้องเปลี่ยนที่วิธีคิดก่อนวิธีคิดที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาเศรษฐกิจหาดใหญ่ผมคิดว่ามีอยู่2ข้อ ข้อแรกคือเอกชนต้องนำแล้วภาครัฐต้องตาม ภาครัฐต้องหนุนไม่ใช่รัฐนำ เอกชนต้องเป็นคนนำครับซึ่งชุดคิดนี้สำคัญที่สุดข้อที่2ที่เป็นชุดคิดที่สำคัญ คือเราต้องเปลี่ยนจากการจัดสรรงบประมาณแบบกระทรวงเบส จัดตามกระทรวงอันนี้คมนาคมอันนี้ว่าด้วยกระทรวงการคลังอันนี้ว่าด้วยพาณิชย์เปลี่ยนจากกระทรวงเบสมาเป็น area base area base ก็คือหาดใหญ่ พรรคประชาชนมีนโยบาย15หัวเมืองที่จะถูกพัฒนาอย่างเต็มกำลังหาดใหญ่เป็นหนึ่งใน15หัวเมือง หมายความว่าอะไรหมายความว่างบประมาณ 50,000 ถึงแสนล้านที่จะจัดสรรให้หาดใหญ่ใน4ปีทำได้เป็น area base ลงมาที่นี่แล้วมาคุยกันในส่วนของผู้ประกอบการในส่วนของหอการค้าในส่วนของ SME ในส่วนของผู้คนในเมืองแล้วมาดูว่าจะพัฒนาหาดใหญ่อย่างไรนี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดที่สำคัญที่สุดถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเดิมหาดใหญ่ไม่มีวันพัฒนาเพราะเป็นเบี้ยหัวแตก ใช่ไหมครับ อ้าวนี่คือข้อที่1นะครับคราวนี้ข้อที่2สิ่งที่เราทำได้ในส่วนของเศรษฐกิจหาดใหญ่ผมคิดว่ามีอยู่2ขาขาระยะสั้นที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องฟื้นฟูเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียกลับมาให้ได้อันนี้เป็นระยะสั้นที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งหรืออาจจะเพิ่มนักท่องเที่ยวมาเลเพิ่มมาอีกก็ยังได้คนละครึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวมาเลที่มาจับจ่ายใช้สอยพรรคมีนโยบายเช่นนี้หรือว่าเรื่องของการทำให้ด่านจ็อบพาสปอร์ตให้ใช้ระยะเวลาน้อยลงไม่ใช่จ็อบกัน 3-4 ชั่วโมงรออยู่ตรงนั้นรถไฟจากมาเลเซียรถไฟความเร็วสูงมาเลเซียที่วิ่งมาถึงหาดใหญ่ตรงด่านประดังจะถึงอยู่แล้วอีกแค่60กิโลเราทำได้สิ่งเหล่านี้จะทำให้นักท่องเที่ยวมาเลเข้าสู่เมืองมากขึ้นแน่นอนแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเราต้องทำหาดใหญ่ให้เป็นพื้นที่ของ Creative Economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจดิจิทัล อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมสะอาดหลายๆอย่างที่จะเข้ามาสิ่งเหล่านี้จะทำให้เมืองหาดใหญ่เปลี่ยนไปผู้คนลูกเราครอบครัวของเราที่ไปเรียนเมืองนอกไปเรียนไกลหรือไปอยู่กรุงเทพจะได้มีโอกาสกลับมารับใช้เมืองหาดใหญ่ทำให้หาดใหญ่เป็นที่ที่ผู้คนกลับมาสร้างสรรค์เมืองอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญมากของเมืองเลยไม่งั้นหาดใหญ่ก็จะกลายเป็นเมืองที่มีแต่สิ่งเดิมๆซึ่งไม่ถูกต้องเราทำได้เงิน 500,000 ถึง 50,000 ถึง 100,000 ล้านเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หาดใหญ่คือ15